สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ 7 ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม boyzteel ครับ เรายังคงอยู่ในการ showcase ตัวละครจากตู้กาชาครบรอบ 2 ปีนะครับ ในฝั่ง Terror of God เราได้ตัวละครที่แข็งแกร่งมาอีกหนึ่งตัวละครในการจัดลำดับ tier ครับผมเขาก็คือ Fusion Zamasu คนนี้นะครับผมเรามาดูค่า status แล้วก็ความสามารถที่เขาบรรยายกันมาก่อนดีกว่านะครับผมตัวละคร Sparking สีม่วงเป็น Range Type นะครับผมเลเวล 5,000 Limit Break 3 ดาวเนี่ย status ของเขาสูงมากเลยนะครับ Blast Attack สูงถึง 207,000 เลยทีเดียว แต่ Strike Attack ก็ไม่สูงมากนะครับผมเนื่องจากเป็น Range Type และมี Defense ที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมอยู่ที่ 131,000 ทั้งคู่เลยนะครับ Critical อยู่ที่ 3,886 Ki Restore Speed อยู่ที่ 2,294 Art Card Health เป็น Blast Art ทั้งคู่แบบธรรมดาธรรมดานะครับผมแต่ตัวเขาเองมีความสามารถพิเศษอยู่มี Tag God Ki Future Regeneration Fusion Warrior โอ้โห อยู่ได้หลายทีมเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของ Art Card ครับ Strike นี่ไม่มีอะไรนะครับ เป็น Slice Damage นะ ก็ไม่ใช่ Impact แบบทั่วไปนะครับ Blast ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือด 5%เป็นเวลา 15 วินาทีทุกครั้งที่กดใช้นะครับผมแจ่มมาก ๆ เลยทีเดียว เป็นตัวละครแบบฟื้นเลือดฟื้นเลือดอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนท่า Special Move ศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปจะต้องจ่ายพลังคีสำหรับ Strike Arts เพิ่มขึ้น 20 หน่วยต่อใบเลยโอ้โหเรียกว่า combo นี่ต่อกันไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการ์ดเขียวแจ่มมากๆ ลดคีศัตรูลง 40 หน่วยแล้วก็สุ่มผล 2 ใน 3 อย่างนี้เกิดขึ้นกับฝั่งเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟื้นคี 40 หน่วย หรือจะเพิ่ม Blast Damage รุนแรงขึ้น 20%เป็นเวลา 20 วินาที หรือจะเกราะป้องกัน Attribute Downgrade ทั้งหลายนะครับผม ส่วน Ultimate Art Card ครับผมไม่มีผลอะไรยุบยับแบบตัวละครอื่นๆนะ เป็น Damage รุนแรงอย่างเดียวเลยขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูนะครับผมถ้าศัตรูเหลือ 3 ตัวละครได้ buff Damage รุนแรงขึ้น 30%ครับ 3 วินาทีนะ ถ้าเหลือ 2 ตัวละครก็ buff 50%รุนแรงขึ้น ถ้าเหลือตัวละครสุดท้ายจัดไป 70%รุนแรงขึ้นสำหรับ Ultimate Damage นะครับผมก็เป็นท่าที่รุนแรงทีเดียวเลยนะครับสำหรับ Main Ability ครับ จะทำการจั่ว Ultimate Art Card ขึ้นมือเป็นใบถัดไป ฟื้นเลือด 20%คี 40 หน่วย แล้วก็เพิ่ม Attribute Upgrade โจมตีทะลุเกราะตัด damage 100%นะครับผมเป็นเวลา 15 วินาทีเลยทีเดียว แล้วก็ Ability นะครับผมสำหรับ Z Ability เนี่ยจะเพิ่ม Tag Future แล้วก็ Tag God Ki Blast Attack นะครับผม 21%ถ้าเป็น Z Ability 3 จะได้นี่เลยครับผม 28% Tag Future แล้วก็ Tag God Ki Blast Attack and Defense นะครับผม แล้วก็มี Blast Attack ของ Tag Powerful Opponent ด้วยนะครับผม สำหรับ Unique Ability ก็เป็น buff เพิ่มตามเวลาในเกมที่ผ่านไปนะครับผม 15 วินาทีแรกเพิ่ม damage 40% 30 วินาทีผ่านไปเพิ่มอัตราการจั่ว Arts Card 1 ระดับนะครับผม 50 วินาทีผ่านไปลดอัตราการจ่ายพลังคิของ Arts Card ลง 5 หน่วย แล้วก็มี buff damage กับการต่อกรกับศัตรูที่ไม่ใช่ซามัสหรือโงกุนแบล็กด้วยนะครับผมก็ทั้งเกมนั่นแหละ แล้วก็ความสามารถต่อมาครับผมเมื่อศัตรูจบ combo การโจมตีครับ เขาจะฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองครับผมแบบต่อวินาทีค่อยๆฟื้นนะครับ เป็นเวลา 30 วินาที แล้วก็ได้รับ buff damage รุนแรงขึ้น 20% นะครับผมและ stack ได้สูงสุดถึง 80% เลยทีเดียวโอ้โหยิ่งรับ damage มีการฟื้นตัวแล้วก็จัดการ buff damage นะครับผมพร้อมกับการ cover change นะครับ ถ้าลงมา cover change เนี่ยจะมีเกราะลด damage ไป 40%จนจบ combo นะครับผมและถ้า cover change ลงมาเจอกับ strike arts เราจะตัด combo ของศัตรูได้เลยนะครับผมและต่อ combo ได้กับ special move arts ด้วยนะครับ ถึงเวลา showcase กันแล้วนะครับผมทีมแรกที่เราเจอในวันนี้เป็นสีน้ำเงินม่วง ตัวละครใหม่ๆ นี่มันจัดกันได้ขนาดนี้เลยนะครับผมต้องเอาตัวละครสีเขียวลงไปฟัดกับตัวละครสีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับ และตัวละครสีเหลืองก็ไปดักตัวละครสีม่วง และเป็นซามัส Fusion ของเราลงไปแต่ว่าโอ้โหโดนเบจิโต้ blast มาก่อนเลยครับผม strike ต่อครับผมและ strike ไหมโอ้โหปล่อย combo หลุดนะครับผม cover change ลงมายังไม่อะไรเลย โดนต่อ combo กับเจ้าเบจิต้าแปลงร่างแล้วนะครับผมยังไง แล้วก็โดน strike ต่อเนื่องแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ซามัสของเราถึกนะครับ เมื่อโดนโจมตีเห็นไหมครับมี heal เลือดเกิดขึ้นครับผมกดคัดเขียวสู้ไปก่อนแล้วก็ tackle ไปเขาหลบ แล้วก็จัดการ blast ไปเขาแหมยึกยักโดน blast ไป2ทีครับผมจัดการ charge step แล้วใช้ Special Move บึ้มเข้าไปครับผมเจ้าเบจิโต้บลูโดนเต็มๆแล้วหลบ Strike Art เขาได้แล้วหลบซ้อนด้วยเจ้าบูซูเปอร์นะครับผมมาดี side step แล้วก็จัดการ blast ไปครับผม blast เยอะถ้าเมื่อกี้เรา strike นี่โดนตัด combo แล้วนะยังไงครับผมเป็นฝั่งของเซลล์ได้อัดรัวๆแล้วกด main ability แล้วนะครับผมใช้ Ultimate Art ไป ตูมติด fence เรียบร้อยสำหรับซามัสฝั่งหนูนร่วงไปนะครับผมอย่างง่ายดายเลยทีเดียวแล้วเข้ามา tackle แบบนี้เจอเซลล์ของผมจัดการ strike แล้วกด Rising Rush ใส่เลยครับผม โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่โดนอย่างหนักเลยนะครับ แม้จะเป็นสีน้ำเงินล้วนๆแต่ว่าเอ้ามาครับผมสวนได้นะยังไงครับผมแล้ว blast มาแบบนี้ครับแล้ว strike เจอผม cover change ซามัสเข้ามาแล้วสวนตัด combo ไปครับผมยังไง tap เลยนี่โหหลบ tap ผมเหรอมาครับผมมายึกยักเบจิโต้บลูเหรอโดนไปครับผมกด strike ต่อแล้วจัดการใช้ Ultimate Asgard ไป
絶対の雷。見よ、これが神だ。
ร่วงไปอีกหนึ่งนะครับผมโดนแรงมากๆถึง1.9 ล้านเลยนะครับผมกด blast แต่ว่าเบจิต้าไม่ยอมกด Rising Rush สวนระบายอารมณ์นะครับผมมาดิ เอาดิเอาดิ มาครับเหลือเลือดแค่นั้น จะสู้นะโอ้โหแล้วการ์ดเหมือนกันอีกนะครับผมเรียกว่า หมดรูปจริงๆนะครับผมสำหรับ Fusion Zamasu เป็นยังไงครับเกมแรก ชนะแบบขาดลอยเลยนะมาเจอกับทีม God Ki กันบ้างดีกว่าว่า สำหรับ Regeneration เจอกับ God Ki เนี่ยมันจะขนาดไหนความห่างชั้นของระดับเทพกับระดับ ตัวงอกได้ <laughs> มาครับผมใครจะอยู่ใครจะไปนะครับดูกันเลยครับ ก็ยังคงเป็นบูซูเปอร์แล้วก็เซลนะครับผมเขาจัดการหลบ blast ผมได้นะครับผมแต่จะสวนผมหลบได้ตรงจังหวะกดการ์ดเขียวไปครับผมลดคีศัตรูรัวๆเขาก็จะไม่มีคีในการ combo นะครับผมเราก็ได้ผล buff มา2อย่างเช่นกันมาครับโอ้โหแล้วเขา tackle มาแล้วจัดการ strike ต่อผมก็โดนไปสิครับผมแต่ว่ามาครับด้วยความถึกของ Fusion Zamasu เรายอมให้เขาโดนครับแต่ว่า ถ้าจะลด Attribute Upgrade เราไม่ยอมครับผมหลบด้วย Cover Change ของเซลแล้วก็จัดการเปลี่ยนเป็นบูซูเปอร์อัดกับเจ้า บิจิโต้บลูนะครับผมแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเจ้านี่แล้วครับผมสำหรับโงกุนแบล็กและเจอผมกด Main Ability แล้วใช้ Rising Rush แล้วนะครับผมว่า ซัดให้ร่วงก่อนเลยนะครับเราไม่มีตัวละครชนะธาตุสีแดงก็ต้องจัด Rising Rush ใส่สีแดงครับผมการ์ดแตกต่างโดนไปครับสำหรับ โงกุนแบล็กโรเซ ตูมเข้าไป3.7 ล้าน Rising KO โดนไป1แล้วครับผมเกมน่าจะสบายๆและต่อจากนี้นะครับเราเหลือ3ตัวละครไงครับผมเข้าไป tackle แต่ว่า Fusion Zamasu ซัดกับ Fusion Zamasu Cover Change นะครับผมโดนครับผมตัด combo และจัดการใช้ Special Move ต่อ combo ไปแบบนี้โอ้โห มาครับเขาไม่มี คีต่อ combo เยอะขนาดนั้นหรอกเห็นไหมหมดปะล่ะมาครับ Blast ยังอยู่ยังไงครับการ์ดหมดแล้วแล้วเขากด Rising Rush แทนนะครับผมเปลี่ยนเป็นเซลลงมารับนะครับผม ยังไงครับ เซลล์นี้จะรอดจากการโจมตีของซามัสได้หรือเปล่ามาลุ้นกันและการ์ดเหมือนกันครับผมเจอผมสวน Rising Rush ไปและ Strike ต่อเนื่องครับผมแล้ว ไม่วางใจเพราะว่าเจ้า Super Saiyan Blue มี Cover Change ของ Blast Art เห็นไหมครับถ้าเราใช้ Blast Art มันจะตัด combo นั่นเองเจอ Ultimate Art Card Solar คาเมฮาเมฮาไป เรียบร้อยครับผมโดน combo ไปถึง1,800,000แล้วเจอผมใช้ Blue Super Blast ไปจังหวะยึกยักนะครับผมไม่รอดนะครับสำหรับ Super Saiyan Blue เบจิโตยังไงครับแล้วหลบการโจมตีไม่โดนนะครับผมไม่ตรงจังหวะแล้วก็โดนตัด combo อีกแล้วครับผมซามัสฝั่งนู้นเรียกว่าโคตรน่ารำคาญเลยนะครับสำหรับซามัส Fusion คนนี้นะหูอะไรนักหนานะครับผม Cover Change เนี่ยตัด combo ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็ยังไงครับ เข้าไป Ultimate Art Card ตรงๆไม่โดน <laughs> มันจะโดนได้ไงเราเจอแบบนั้นนะครับผมและเขาก็จะสวน Ultimate คืนแล้วนะครับมาครับผมให้โดนเลยอะดิเซลเรายังถึกอ้าว ปะโถกดยอมทำไมกันล่ะเกมที่2ก็สวยงามอีกแล้วนะครับระดับ God Ki ก็ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผมมาดู Fusion กันบ้างว่า Fusion เนี่ยไหวหรือเปล่า Fusion เจอ regen ไหวกันหรือเปล่านะครับผมมาดูกันครับซึ่ง คิดหนักนะเพราะว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามค่อนข้าง full เลยนะครับผมไม่รู้จะเอาตัวละครไหนลงมาบ้างผมก็ คิดว่าน่าจะมีตัวละครสีแดงนะเพราะว่าผม เจอบ่อยแต่ว่าไม่มีสีแดงพระเจ้าเอายังไงครับผมกดการ์ดเขียวไปสำหรับ Super Baby 2 แล้วโดนเขาสวน Blast Arts มาแล้วจัดการใช้การ์ดเขียวยกเลิก Attribute Upgrade แล้วต่อเนื่อง combo กับ Strike แต่ว่าเจอผมใช้ซามัสเบรกไว้ได้นะครับผมและสวนด้วย Special Move Arts คืนไปแล้วเขาก็จัดการ Cover Change เป็น เบจิโต้แปลงร่างนะครับผมมาครับโดน damage เขาจะกดการ์ดเขียวฮิวคืนเลือดเต็มนะครับผมเราชาร์จอย่างมีสตินิดนึงยังไงครับผม blast ไปเขาจัดการหลบแล้วผม kick cancel เข้าไปต่อยขวาง combo เขาไว้ครับผมหลบการโจมตีเขาได้แล้วเป็นฝั่งผมจัดการ combo บ้างครับผมแต่ว่าคีก็ไม่ค่อยมียังไงครับเกจหลบก็ไม่มีก็ต้องหนีแล้วครับผมสำหรับ Super Baby 2 ลงมากด Main Ability ครับผมจัดการให้เราทีมเรามีการฟื้นเลือดที่ รุนแรงขึ้นฟื้นอย่างรุนแรงมาครับผมจะเป็นยังไงนะซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จัดการ Cover Change เป็นเคฟล่าลงมาแล้วนะครับผมเจอผมเปลี่ยนเป็นเซลล์นะครับชาร์จ step แล้วก็ชาร์จแบบนี้หลอกไปเลยครับผมและสวนการโจมตีเขาหลบคืนได้นะครับผมและมาครับสำหรับเคฟล่าเจอ strike รัวๆแล้วผมเปลี่ยนเป็น Cover Change Zamasu Fusion นะครับแต่ว่าเขา blast มาก็ไม่โดนตัด combo นะแต่ว่าเจ้าซามัสเนี่ยถ้าได้ Cover Change ก็คือลด damage ไปเยอะมากนะครับผมและเมื่อรับ damage ก็จะได้ buff ที่โกงมากๆเลยทีเดียวเอายังไงครับผมเปลี่ยนเป็น Super Baby 2 กด Rising Rush ใส่เบจิโต้แปลงร่างนะครับผมเป็นการ Cover Change ที่พลาดมากๆเพราะว่าผมมี Rising Rush รออยู่แล้วการ์ดแตกต่างครับผมและเป็นไฟ เบจิโต้แปลงร่างโดน Rising Rush ตายไปก่อนเลยครับอันตรายแล้วนะครับผมเราจะได้แผลงฤทธิ์เลยสำหรับเจ้า Fusion ซามัสนะครับฝั่งตรงข้ามนี่โดนอย่างหนักแน่นอนมาครับเบบี้เราโดนอัดคืนแรงเหมือนกันแต่ว่ารับ damage ไหวอยู่นะยังไงครับผมเขานี่ต้อง หลุด combo แบบงงๆนะครับผมทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันแต่ฝั่งตรงข้ามก็เปลี่ยนเป็นเคฟล่าลงมาแล้วนะครับผมเจอกับนี่เลย Fusion Zamasu ผมจัดการ Special Move ไปแล้วก็โอ้โหหลบการโจมตีเขาไปครับผมแล้วเขาก็ tap มา tap มาหลอกผมนะครับผมกด Rising Rush ใส่หน้าไปด้วยแบบนี้ ผมว่ารับไหวปะล่ะ damage ของ เจ้าเคฟล่าและการ์ดเหมือนกันอีกต่างหากโดนทีมสวนไปครับสำหรับเคฟล่าเจอสวนสไตรอัสขึ้นไป ร่วงไปอีกหนึ่งนะครับผม ยังไงยังไงแล้วกดการ์ดเขียวมาตรงๆแบบนี้เจอ Fusion Zamasu ผม combo ยาวเลยครับผมตอนนี้ได้รับ buff ในเกมครบถ้วนแล้วนะครับผม damage รุนแรงมากๆ และกด Main Ability เตรียมจะเผด็จศึกกันแล้วนะครับผมไป Ultimate Asgard ครับ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ดู มาครับผมว่าแถมให้คุณผู้ชมอีกสักเกมหนึ่งดีกว่ากับ Regeneration vs GT แต่ว่าผสมกับ โกฮังแปลงร่างมาด้วยแปลกเหมือนกันนะครับทีมนี้มาครับจัดการ Blast ไปเขาพุ่งมาโดน Blast เต็มหน้าแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นโงกุนทันทีเลยนะครับผมเปลี่ยนเร็วแบบนี้เจอผม combo ต่อด้วยเซลล์แล้วครับ ยาวไปครับแรงโดนแรงๆครับผมแล้วยังไง Blast คืนมาแล้วก็ จะ combo ต่อเจอผม tap ต่อยดักไว้ได้แล้วก็จัดการกดการ์ดเขียวทะลุไปครับผมจะพุ่งมาแบบนี้เจอ Blast ไปหนึ่งดอกยังไงครับผมเข้าไป tackle แล้วจัดการ Blast ไปหนึ่งดอกครับผม มาครับลูกเล่นเราแพรวๆนะครับอย่ามาซีซัวเล่นกับเรานะครับผมแล้วพุ่งมาแบบนั้นครับยังไงเจอ tackle สวนกันแบบนี้ยังไง มาครับเป็นการเสียทางของผมแล้วนะครับผมยังไงครับ ยังโดนล็อกรัวๆอยู่ยังเปลี่ยนตัวใครไม่ได้เลยจะเปลี่ยนยังไงโดนคลื่นเต่าเข้าไป บูโดนเข้าไป ครึ่งหลอดเลยทีเดียวยังไงครับผม แล้วกด Main Ability มาแล้วครับฝั่งนู้นครับ เรียกว่ายังต่อเนื่องยังไงเจอ tap ผมเข้าไปครับ แล้วเปลี่ยนเป็นโงกุลลงมา tap ต่อยนะครับผมแล้วก็หูยหลบคลื่นเต่าของเขาได้แล้วสวนไปครับผม Strike Art Side Step จัดการหูยแรงอยู่นะแรงอยู่นะไหวเปล่าไหวเปล่าเอาละครับเขา cover change มาแล้วนะครับผมจัดการเปลี่ยนเป็น Fusion Zamasu แล้วก็จัดการใช้ Charge Step ครับผมกดการ์ดเขียวเจอกับสีเขียวเราไม่กลัวใครเอาดิเอาดิแล้วก็เป็นการสลับของโกฮังลงมานะครับผม เกือบไปแล้ว เกือบโดนนะครับผมแต่ผมอะโดนเอาเถอะครับผมว่าผมไม่อยู่กับเจ้าโกฮังแล้วนะครับจัดการเปลี่ยนเซลล์ลงมา warp หนีไปแต่ว่า tackle เข้าไปเจอเขาสวน Rising Rush ใส่นะครับผมเซลล์ของผมนี่น่าจะไม่รอดแล้วก็ทีมของผมน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่เลยนะครับผมยังไงครับเจอซุนแฟมิลี่ซัดเรา3 ล้าน 4แบบนี้ไหวหรือเปล่ากับ2 Regeneration แต่ว่าเขาก็ เปลี่ยนตัวแบบงงๆนะงงแบบงงเลยอ่ะโอ้โหแล้วก็โดน combo อย่างยาวเลยครับผมแล้วเปลี่ยนเป็น Super Full Power ไซย่าโฟโงกุลลงมารับ damage ของซูเปอร์บูของเราต่อแล้วก็เจอผมเปลี่ยนเป็นซามัสครับผม combo ยังไม่จบจัดการกด main ability แล้วใช้ Ultimate Asgard จัดการท่านี้ไปเลย
見よ、これが神だ。
โอ้โหแรงมาก2.5 ล้านเลยนะครับผมนี่มันแรงเกินพิกัดแล้วแล้วก็เขาจัดการยึกยักโดนตายไป2เลยครับผมแล้วก็กดการ์ดเขียวให้ฝั่งตรงข้ามลดคีไปแต่ว่ามาครับผมเจอผมสวน Rising Rush สวน Blast Art ไปเลยครับผมใครจะอยู่ใครจะไปครับรอบนี้ การ์ดเหมือนกันอีกปะโถ มาครับ Fusion ซามัสของเราจะไหวหรือเปล่าเจอโกฮังซัดรัวแบบนี้ครับผมแต่ว่าเขาขี้หมดนะขี้หมดใช่ไหม <laughs> โดนการ์ดเขียวอยู่นะยังไงครับผมเจอ Blast สวน Blast แบบนี้นี่ Blast ไปรัวเขาโอ้โหยังสติดีเขายังสติดีแล้วก็ขี้หมดใช่ไหมล่ะขี้หมดใช่ไหมล่ะมาดิโอ้โหเป็นยังไงล่ะโคตรปวดนะครับผมขี้หมดใช่ไหมล่ะเจอขนาดเนี้ยผมว่านะมาครับผมเป็นฝั่งผมได้ combo แล้วนะครับผมจัดการชาร์จและจัดการ blast ต่อนะครับผมชาร์จและจัดการ strike ต่อโอ้โหยังไงล่ะ เป็นไงครับความได้เปรียบของทีมที่ใช้ Fusion ซามัสเจ็บใจไปเลยนี่